สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมา เล่นเอ่อ tower ที่มีแบบหลายอย่างมาก วันนี้เราก็จะเล่นหนึ่งสองสามสี่ห้า tower เลยนะทุกคน โอเคเราก็จะมาเล่นกันนะ ไม่ต้องเสียเวลาให้มาก นะทุกคน ก็ไปสิจ๊ะ ก็ไปสิจ๊ะ จะรออะไร ก็ไปสิจ๊ะ เออ แบบ จริงๆมันไม่ใช่ชื่อ map หรอกที่แบบ tower หลายอันแต่เราจำชื่อไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราแปะรูปภาพให้ นี่นะทุกคนนี่ โอเคเนาะ แบบเราจำไม่ได้หรือว่า เดี๋ยวเราให้ชื่อด้วย ให้ชื่อท้ายคลิปนะทุกคน โห จะไลฟ์วันนี้เอ้ยผิดสิ วันนี้เราว่าจะไลฟ์ประมาณหนึ่งทุ่ม กว่าคนดูเข้ามาไม่ได้ เฉยๆแหละ แต่ แต่อันนี้เรางงมากเลยว่าทำไมตอนที่มีคนพิมพ์แล้วทำไม ข้อความมันไม่ขึ้น เออ จริงไหมทุกคน แบบทำไมข้อความมันไม่ขึ้นเลย ก็ไลฟ์ไปแล้ว โอเคผ่านหนึ่งนะ ต่อไปปลานะด่านปลานี่ อันนี้ ไป โอ้โห ด่านปลาก็คือแบบ ปลาดีโม่หรอ <laughs> อันนี้คือ ถ่าย Roblox ครั้ง
ที่เท่าไหร่แล้ว ลืม มันก็จะมีถ่าย Roblox ตอนที่เล่นเออ ด่านกระโดดของพี่แม็กคุง นะแล้วก็ มีอีกด่านกระโดดของพี่แม็กคุงอ่ะอันนั้นด่านกระโดดของพี่แม็กคุงเสียงปกติแต่อันนี้เสียงไม่ปกติ นะ
ใช่ อันที่ เสียงไม่ค่อยปกติเนี่ยก็คือ ตกบ่อยมาก ก็คือจะต้องซูมอย่างเดียวอะทุกคนว่าไหม ทุกคนอยากให้เราทำละคร Roblox ไหม อยากให้ทำก็ เดี๋ยวทำให้นะเรื่องอะไรก็ได้ เอ้ยแต่เรื่องที่แบบมัน แต่พี่จะต้องไปเออหารูปภาพตัวละครอีก <laughs> แล้วก็จะมันต้องมีฉากเปิดหน้าได้ไหมใช่ก็จะต้องไปหาหน้าอะไรอีก โอ้ เยอะนะ โอเค เหลืออีกสอง tower อันนี้เป็นมนุษย์ต่างดาววิสีสวยนะมนุษย์ต่างดาวอันนี้ แล้วก็กระโดดไปแบบไม่เกรงใจใครนะทุกคน โอ้ย วันนี้เราจะปรับเสียงไม่ปกตินะ ลืมบอกเลย อะทุกคนนะคงจะรู้แล้วมั้ง เพราะว่าตอนเปิดคลิปมาเสียงเราก็แปลกแล้วใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวพี่จะตัดต่อให้ดีขึ้นนะทุกคน โอเคไหมเดี๋ยวพี่จะตัดต่อให้ดีขึ้น จริงๆมันไม่น่าต้องตัดต่อหรอกแต่ทำคลิปดีมากกว่า เมื่อก่อนพี่พูดครับครับครับอะไรเนี่ย คนดูก็จะเยอะนิดนึง แต่ตอนที่แบบ จากหายพูดครับไปแล้วปุ๊บ โอ้โห คนดูน้อยมาก ทำไมก็ไม่รู้ทำไมคนดูถึงน้อย ทุกคนอยากให้เราพูดจาดีใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้คือหมวกซับซ้อนมากทุกคน นี่รีวิวเสื้อหน่อย เสื้อเราก็จะเบอร์เสื้อเราก็จะแปลกๆหน่อยนะทุกคน พอดีว่าเราเป็นคนสร้างเอง แต่ก็อยากขายอยู่นะ แต่จะต้องจ่ายสิบ Robux อะถึงจะขายได้ เราไม่มี Robux เลย แต่ก็ไม่เป็นไร โตมาแล้วก็โตมาแล้วค่อยเติม เราจะใช้รหัสนี้จนถึงอายุประมาณสิบแปด สิบเก้าได้ และยัง เอฟ ซี พี่นิวเหมือนเดิม <laughs> ส่วนใหญ่จะรู้จักพี่นิวกันนะ เฮ้ย มีเพื่อนมาด่านกระโดดนี้ด้วยอ่ะ สวัสดีเพื่อน นี่เรานำเพื่อนแล้วเนี่ย <laughs> เราอาจจะกระโดดไม่เก่ง แต่เราก็จะยังเล่นอยู่เหมือนเดิม ทุกคนคิดว่าเราวอได้ไหม ทำไม เอ้า เห็นไหม อยากให้เพื่อนมาอันนี้ให้แล้ว ดีนะ ฉันไปก่อน เออ คนนี้หมวกส้ม ก็คิดว่านะ ก็เน็ตหลุดหรือเปล่า หมวกส้ม เห็นว่าไม่ค่อยเดิน หมวกส้มเน็ตหลุด โอ้ใกล้เหมือนกันนะเนี่ย หอคอยพวกเนี้ย แต่ก็พยายามจ้ะ เพราะ ขาหุ่นยนต์ของเรา เดี๋ยวนี้ชอบแต่งตัวอย่างนี้นะ ทุกคน เออ ผู้สร้างแมปก็สร้างดีนะเนี่ย ขยันทำจัง พี่หมายถึงว่า แต่ไม่ใช่หมายถึงขยันทำประตูนะ ขยันทำ tower นี่แหละ ปะคิดว่าทำประมาณเออ สิบวันเสร็จอะ น่าคงจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยคิดว่า แต่ก็เออ สงสารคนทำแมปอยู่นะ กลัวว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ ทำอะไรหลายอย่างมากเลยก็ ขอบคุณที่ทำให้รู้แต่สุขหรือเศร้ามันเป็น เอ้ย ผิดซีนสิ อีหลาโซดาป๊อป <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยถ่ายคลิป Free Fire เท่าไหร่นะเพราะว่า ตอนที่ออก้าไม่ได้เออ คุยด้วยน่าคงจะไม่ได้ถ่ายเลยอะ เพราะถ่ายคนเดียวมันก็จะดูแปลกๆแต่ถ้าถ่ายคนเดียวก็จะถ่ายเฉพาะเล่น Roblox นี่แหละ ก็คือแบบอยากให้ออก้ามาถ่ายด้วยมากอะ โอ้ย คิดถึง แต่ที่เราไม่ได้คุยกันเพราะอะไร อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเดานะ เดี๋ยวแต่ถ้าเดาถูกเดี๋ยวรับเพื่อน หมายถึงว่ารับเพื่อนใน Roblox เด้อ อีหลาโซดาป๊อป เออสมิสมัน เออส่วนน้อยถึงจะพิมพ์คอมเมนต์ฉัน เดี๋ยวเราจะปรับปรุงเรื่องการตัดต่อนะทุกคนบางทีเราจะทำให้คลิปเรา เร็ว แต่ เขาก็โอ้โหตายตายตาย อีหลาโซดาป๊อป ทางนี้ทางนี้เออให้ถูกอันนี้ถูกใช่ไหมโอเคเรากลัวโดนหลอกเฉยๆแหละ โอเคทุกคนจบแล้ว ถ้าคลิปหน้าอยากให้เรามา เล่นแถวนี้ตอนนี้แถวนั้นเสร็จแล้วนะคลิปหน้าจะให้มาเล่นแถวนี้หรือแถวนั้นหรือแถวนี้นะ คอมเมนต์มาเดี๋ยวทำให้นะทุกคนก็บ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบาย